สวัสดีครับ ผมเภสัชเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการลดหุ่นแนวใหม่นะครับ คือยังไงลดหุ่นแนวใหม่ คือกินอิ่ม ไม่ต้องอดครับ ไม่ต้องไปตัดขาบตัดแป้ง แล้วหุ่นแม่งดีขึ้นชัดเจนไม่โยโย่ แต่ว่าสิ่งที่มันต่างออกไปก็คือว่าเราจะไม่เน้นการลดน้ำหนัก เราเน้นการลดพุงลดเอว แล้วให้หุ่นมันมีกล้ามเนื้อมากขึ้น ดังนั้น หลักการของเราคือออกกำลังกายเน้นการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วกินอาหารให้เหมาะสมกับตัวคุณ เช่นถ้าคุณแรงเยอะคุณใช้พละกำลังในการออกกำลังกายเยอะ คุณอาจจะกินแป้งกินคาร์โบไฮเดรตได้เยอะ แต่ยังไงก็ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอนะครับ แต่ถ้าคุณออกกำลังกายได้น้อย คุณยังไม่แข็งแรง คุณก็อาจจะต้องกินแป้งกินคาร์โบไฮเดรตน้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าการที่เรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะเนี่ยมันก็จะมีข้อดีก็คือจะมีพละกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะยกหนักขึ้น เวลาเรายกหนักเช่นเราไปที่ยิมเราไปยก machine เครื่องที่หนักๆบาร์เบลดัมเบลเนี่ยยกหนักไปถึงจุดหนึ่งแล้วเราพักผ่อนอย่างเพียงพอกินโปรตีนกินคาร์โบไฮเดรตเพียงพอเนี่ยกล้ามเนื้อเราก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเรานอนพอพักพอนะครับ หลักการคืออย่างนี้ครับ เราไม่เน้นลดน้ำหนัก เราเน้นลดไขมันลดพุงลดเอว และไปเพิ่มกล้ามเนื้อส่วนที่มันเจ๋งๆ เช่น ผู้ชายก็อยากหน้าอกแน่นๆ สะโพก เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็อยากสะโพกแน่นตูดสวย เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อไม่ใช่ตูดไขมัน แขนก็แน่น มีกล้ามมีเส้นเลือดขึ้น ไหล่กว้าง หลังแน่นเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อ พุงยุบไปให้หมด เอวเล็กลง พอเราทำแบบนี้ หุ่นมันจะดียิ่งกว่าไปผอมแล้วเหี่ยว แต่ว่าเป็นแบบพุงยุบแล้วมีกล้ามอ่ะ มันเท่กว่าเยอะ จำไว้นะครับ พุงยุบแล้วมีกล้ามเท่กว่าเยอะ หน้าอกแน่น แขนมีกล้าม ไหล่กว้าง หลังแน่น พุงยุบ ไม่ไงก็เท่กว่า คนผอมๆเหี่ยวๆอย่างแน่นอน พอกล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย คุณจะไม่โยโย่ เพราะว่าอะไร เพราะเวลาร่างกายมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น อัตราการเผาผลาญพลังงานเนี่ย มันก็จะเพิ่มสูงขึ้น อาจจะเพิ่มสูงขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้พอคุณกินข้าวกินอาหารเยอะๆนะครับ คุณก็จะไม่กลับไปอ้วนอีก เวลาคุณหยุดออกกำลังกายไป สองสาม วัน คุณก็จะไม่อ้วนนะครับ เพราะว่าคุณมีมวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้น มันก็ใช้พลังงานเพิ่มขึ้น แต่ถ้าออกกำลังกายตามตามระบบที่ผมแนะนำก็คือคุณจะออกกำลังกายจะเป็นนิสัยนะครับ ไม่ต้องใช้วินัยอะไรทั้งสิ้น เมื่อมันเป็นนิสัยแล้วการออกกำลังกายมันจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ ดังนั้นคุณไม่ต้องไปอด ไม่ต้องไป fasting เลย แป้งอะไรก็ไม่ต้องตัด เพียงแต่ว่าถ้าคุณออกกำลังกายได้น้อย คุณจะต้องกินแป้งคาร์โบไฮเดรตน้อยหน่อย เน้นกินโปรตีนหน่อย แต่ถ้าคุณ ออกกำลังกายได้เยอะเต็มที่คุณก็กินแป้งกินโปรตีนกินไขมันได้ตามหลักห้าหมู่เลยเพราะว่าคุณทำตัวเหมือนนักกีฬา นะครับ เวลาเราออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักหรือใช้แรงต้านเนี่ย ร่างกายมันจะใช้น้ำตาลเป็นพลังงานหลักเลยครับ ดังนั้นคุณกินคาร์โบไฮเดรตได้ นะครับ เยอะเลย นะครับแต่ถ้า คุณไปวิ่งระยะไกลๆ สิบถึงยี่สิบ กิโลเนี่ยคุณก็จะเริ่มใช้ไขมัน แต่ถามว่าพอร่างกายใช้น้ำตาลเป็นพลังงานไปเยอะๆเข้าเนี่ย พอน้ำตาลหมดมันก็จะดึงเอาไขมันมาใช้อยู่ดี ดังนั้น ถ้าพลังงานคุณติดลบก็คือคุณกินเยอะ แต่ออกกำลังกายแม่งเยอะกว่าที่กิน ซึ่ง คนอย่างผมเนี่ย จะให้อดเนี่ยยากแต่จะให้ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยผมสบายมากผมแรงเยอะ นะครับ คุณจะไปออกกำลังกายที่บ้านหรือที่ยิมก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงก็ไปออกกำลังกายที่บ้านก่อนพอแข็งแรงแล้วก็ไปออกที่ยิม ซึ่งเวลาไปออกที่ยิมเนี่ยมันก็ไม่แพงหรอกตกแค่เดือนละห้าร้อยเองถูกกว่านั้นด้วยซ้ำไป ก็มีอุปกรณ์ให้เล่นครบกว่าอยู่ที่บ้าน แต่ถ้าถามว่าช่วงแรกคุณออกกำลังกายที่บ้านได้ผลไหมก็ได้ผลนะกล้ามเนื้อก็จะค่อยๆพัฒนาเรื่อยๆ นะครับอาจจะวิดพื้น เพิ่มกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อแขน ซิทอัพกล้ามเนื้อท้องสควอตกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็สะโพก การใช้ยางยืดได้ทั้งกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อหน้าอก กระโดดตบก็ได้กล้ามเนื้อขานะครับพวกนี้ครับคุณก็จะ สามารถลดไขมันได้เร็วแล้วก็มีกล้ามเนื้อนะครับอย่างการออกกำลังกายช่วงล่างก็คือขาต้นขากับสะโพกเนี่ยมันจะช่วยเผาไขมันได้ดีพุงก็จะยุบเร็ว ไม่ใช่เป็นการไม่ใช่การซิทอัพนะครับเพราะซิทอัพเนี่ยใช้พลังงานน้อย แต่ถ้าเป็นท่าสควอตหรือท่ากระโดดเนี่ยใช้พลังงานเยอะพอใช้พลังงานเยอะในที่สุดมันจะดึงเอาไขมันไปใช้ หลักการคืออย่างนี้ครับ แล้วก็เวลากินอาหารเนี่ยให้กินเต็มที่ ไม่ต้องอดครับ เน้นกินโปรตีนกินคาร์โบไฮเดรตตามความเหมาะสมไขมันก็กินได้ ตามความเหมาะสมแต่อย่าไปกินอาหารขยะนะครับ พวกน้ำตาลพวกของหวานต่างๆงดได้งด ถ้างดไม่ได้ก็ลดลงก่อน เหล้าเบียร์ผมแนะนำว่างดดีกว่าครับแทบไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับ ก็ถ้าไปออกกำลังกายที่ยิมก็ให้เน้นกล้ามเนื้อสะโพก หรือก้นเนี่ยครับแล้วก็ต้นขา แล้วก็อกหลังไหล่นะครับเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดใหญ่มันจะใช้พลังงานเยอะพอใช้พลังงานเยอะไขมันก็ถูกออกไปใช้แล้วกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่มันใหญ่ขึ้น ก็ทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้น แทนที่คุณอายุมากขึ้นร่างกายจะเผาผลาญพลังงานลดลงไม่ครับ อายุมากขึ้นคุณสามารถมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นได้ถ้ากล้ามเนื้อคุณเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไงร่างกายก็เผาผลาญพลังงานมากขึ้นหมายความว่าถ้าคุณกินเท่าเดิมเนี่ย น้ำหนักปกติมันก็จะคงเดิมใช่ไหม แต่พอกล้ามเนื้อคุณเพิ่มกินเท่าเดิมพุงคุณจะยุบลงเรื่อยๆครับ ใช่ครับ นี่คือข้อดีของการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อ แล้วถามว่ามันจะมีประโยชน์ต่อเหมือน cardio ต่อหัวใจและหลอดเลือดไหม ทำได้ครับ ก็คือออกกำลังกายแบบ bodyweight ตัวเปล่านะครับ วิดพื้นกระโดดตบ squat ทำท่า burpee ทำซิทอัพทำท่านู้นท่านี้ ซึ่งมันเป็นการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อเป็นหลักแต่ใช้ใช้ bodyweight ใช้ร่างกายเป็นน้ำหนัก ออกไปเรื่อย ออกไปนานๆ ไม่พักพักน้อยๆ หัวใจก็จะเต้นเร็วตลอดเวลา หายใจก็จะหอบเหนื่อย เขาเรียกการออกกำลังกายแบบนี้ว่า circuit training ถ้าออกไปสักวันละ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีเนี่ย มันก็จะถือเป็นการ cardio สามารถทดแทนการวิ่งได้นะครับ หัวใจและปอดคุณก็จะแข็งแรงขึ้น ได้เหมือนเหมือนกับการวิ่งจ็อกกิ้งหรือเต้นแอโรบิกเลยครับ ดังนั้นคุณไปออกที่ยิมหรือออกที่บ้านด้วยการฝึกแรงต้านหรือ weight training เนี่ยจบเลย ได้ทั้งกล้ามเนื้อได้ทั้งแอโรบิกบำรุงหัวใจบำรุงปอดแข็งแรงขึ้น เพียงแต่ว่าการออกแบบนี้เนี่ย มือใหม่ก็อยากจะให้มีวันพัก เช่นวันเว้นวันนะครับ อย่างผมมือเก่าแล้วอาจจะออกสัปดาห์ละ ห้าหก วัน แล้วพักแค่วันเดียว วันไหนพักคุณก็ไปเดินเล่นชิลๆเปิดเพลง ใส่หูฟังนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร สมมุติช่วงแรกยังไม่แข็งแรงผมแนะนำให้ออกจันทร์พุธศุกร์วันไหนพักคุณก็ไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะเปิดเพลงฟัง เอาไขมันออกนิดหน่อย เห็นไหมครับ ออกแบบนี้กล้ามเนื้อเพิ่ม พุงยุบ การเผาผลาญพลังงานเพิ่ม หุ่นคุณจะดีขึ้นโดยที่คุณกินเยอะขึ้นนิดหน่อย อิ่มครับไม่อด เวลาคุณออกดีๆ เน้นแขนหน่อยแขนมีกล้ามอกแน่นแหมเดินไปไหนมันก็ดูเท่ เห็นไหมครับ การออกกำลังกายแบบเน้นสร้างกล้ามเนื้อ พุงยุบ ไขมันลดกล้ามเนื้อเพิ่ม ไม่โยโย่ ไม่อดกินอิ่ม ดีไหมล่ะครับ ลองดูนะครับ เชื่อเภสัชเอกลองดูครับผม